สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะฮะ วันนี้วันพุธที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ เรากลับมาอ่านหนังสือกันต่อครับ สวัสดีเพื่อนใน YouTube แล้วก็ใน Rumble ด้วยนะครับ วันนี้อ่านกันต่อในเศรษฐศาสตร์เล่มเดียวจบครับ หน้า สองร้อยหกสิบสอง ครับ ในหัวข้อที่ สาม เราไปกันเลยนะฮะ หัวข้อที่ สาม ครับ ประเด็นนี้นำเรามาสู่ใจความสำคัญของคำถามในบทนี้ บ่อยครั้งที่คนคิดไปเองว่าการขึ้นค่าแรงจะเป็นการเบียดบังผลกำไรของนายจ้าง แน่นอนว่าอาจเป็นเช่นนั้นในระยะเวลาสั้นๆ หรือในสถานการณ์พิเศษ หากบริษัทใดบริษัทหนึ่งถูกบังคับให้ต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มในขณะที่ไม่สามารถปรับราคาสินค้าขึ้นตามได้ ก็ยังคงต้องแข่งขันกับบริษัทอื่นๆ ในกรณีนี้ ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นก็จะกัดกินผลกำไรของบริษัท แต่ถ้าค่าแรงปรับขึ้นพร้อมกันทั้งอุตสาหกรรม สถานการณ์ดังกล่าวมักจะไม่เกิดขึ้น โดยหากอุตสาหกรรมนั้นไม่ได้กำลังต่อสู้กับคู่แข่งจากต่างประเทศ ก็อาจจะสามารถผลักภาระค่าแรงที่ต้องจ่ายเพิ่มให้ เอ่อ ให้กับผู้บริโภคครับ ให้กับ เอ่อ ขออภัยนะฮะ คือต้องผลักภาระค่าแรงที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไปให้ผู้บริโภครับนะครับ แล้วก็เพราะแรงงานส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริโภคด้วยเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็แค่ทำให้ค่าแรงที่แท้จริงของคนเหล่านั้นลดลง เพราะต้องจ่ายเงินมากขึ้นในการซื้อสินค้าใดๆ จริงอยู่ที่การขึ้นราคาอาจทำให้ยอดขายของอุตสาหกรรมนั้นลดลง ส่งผลให้กำไรของอุตสาหกรรมนั้นน้อยลงตามไปด้วย แต่ตัวเลขการจ้างงานและก็ต้นทุนค่าแรงโดยรวมของอุตสาหกรรมดังกล่าวก็มีแนวโน้มที่จะลดลงในปริมาณที่สอดคล้องกัน แต่จริงๆตรงนี้ผมเสริมนะฮะ อย่างในออสเตรเลียเนี่ย เวลาวันไหนที่เขาเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ holiday นะ หรือวันเสาร์อาทิตย์ เขาจะมีการเพิ่มค่าแรงให้กับ ให้กับลูกจ้างนะครับ รายชั่วโมงให้เพิ่มขึ้น แต่เขาก็จะไปชาร์จเพิ่มนะที่ลูกค้า ลูกค้าเป็นคนรับภาระค่าใช้จ่ายนี้ไปนะครับ แน่นอนว่าเรายังสามารถคิดถึงกรณีที่กำไรของทั้งอุตสาหกรรมลดลง โดยที่การจ้างงานไม่ได้ลดลงในสัดส่วนที่สอดคล้องกัน ซึ่งเป็นกรณีที่กล่าวอีกอย่างหนึ่งได้ว่า การเพิ่มอัตราค่าแรงหมายถึงค่าใช้จ่ายส่วนที่เป็นค่าแรงจะต้องเพิ่มขึ้น และเงินที่เอามาจ่ายค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนี้ถูกแบ่งมาจากกำไรของบริษัท โดยที่ไม่มีบริษัทไหนจำเป็นต้องเลิกกิจการ ผลลัพธ์รูปแบบนั้นเป็นไปได้ยาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เราลองมาดูตัวอย่างจากอุตสาหกรรมรถไฟ ซึ่งไม่สามารถผลักภาระค่าแรงที่เพิ่มขึ้นไปสู่ประชาชนได้ด้วยการขึ้นค่าตั๋ว เนื่องจากระเบียบของรัฐบาลไม่อนุญาตให้ทำ อย่างน้อยสหภาพแรงงานก็สามารถสร้างผลกำไรให้กับตัวเองได้ในระยะสั้น โดยที่นายจ้างและนักลงทุนเป็นฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ ครั้งหนึ่ง นักลงทุนเคยมีเงินทุนที่มีสภาพคล่อง แต่พวกเขาตัดสินใจนำมาลงทุนกับธุรกิจรถไฟ พวกเขาเปลี่ยนเป็น เอ่อ เปลี่ยนเงิน เปลี่ยนเงินทุนนะฮะ เป็นรางเหล็กแล้วก็ไม้หมอน เป็นตู้รถไฟบรรทุกสินค้าและหัวรถจักร ก่อนหน้านี้เงินทุนนั้นอาจเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นับพันรูปแบบครับ แต่ตอนนี้เงินทุนก้อนที่ว่าติดแงกอยู่ในรูปแบบนี้ไปเสียแล้ว สภาพแรงงานรถไฟอาจบังคับให้นักลงทุนยอมรับผลกำไรที่น้อยลงจากการ เอ่อ จากเงินที่ลงทุนไปแล้ว หากว่าธุรกิจรถไฟยังคงทำรายได้ให้นักลงทุนมากกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอยู่บ้าง ธุรกิจก็จะยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าผลกำไรนั้นจะคิดเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่พวกเขาลงทุนไปก็ตาม แต่การทำเช่นนั้นก็มีผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามมา หากในตอนนี้การลงทุนเงิน การลงเงินนะฮะกับธุรกิจรถไฟ ให้ผลตอบแทนต่ำกว่าการลงเงินในธุรกิจอื่น นักธุรกิจ เอ่อ นักลงทุนนะครับ ย่อมไม่ยอมใส่เงินเพิ่มแม้แต่แดงเดียวลงไปกับธุรกิจรถไฟอีกแล้ว พวกเขาอาจใช้เงินกับการซ่อมบำรุงสิ่งของที่เสื่อมสภาพบ้าง เพื่อปกป้องอัตรากำไรที่บางเฉียบของเงินทุนส่วนที่ลงทุนไปแล้ว แต่ในระยะยาวพวกเขาจะไม่ใส่ใจหาอะไรมาทดแทนของที่ตกรุ่นหรือเสื่อมสภาพ หากเงินลงทุนในประเทศให้ผลตอบแทนน้อยกว่า การเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศ พวกเขาก็จะไปลงทุนต่างประเทศแทน หรือหากพวกเขาไม่สามารถหาที่ไหนที่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเสี่ยง พวกเขาก็จะระงับการลงทุนทั้งหมดไปเสียเลย ดังนั้นการที่แรงงานฉวยเอาผลประโยชน์บนเงินลงทุนเช่นนี้จึงไม่ยั่งยืน จุดจบนั้นอยู่ไม่ไกลและในไม่ช้าก็จะถึงจุดนั้น อันที่จริงแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยจะเป็นไปตามภาพที่ทฤษฎีของเราฉายเห็นเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อบริษัทที่แทบไม่มีกำไรถูกบีบให้เลิกกิจการกันไปหมด เมื่อภาวะการว่างงานขยายตัวและเมื่ออัตราส่วนระหว่างค่าแรงและผลกำไรถูกบังคับให้ปรับตัวกลับมาสู่จุดที่พอมองเห็นโอกาสในการสร้างผลกำไรได้อย่างเป็นปกติ หรือไม่ก็ผิดปกติไปเลย การจ้างงานและการผลิตก็จะกลับมาอีกครั้ง แต่ในระหว่างนั้นผลลัพธ์ของการฉวยโอกาสนี้รวมทั้งภาวะการว่างงานและการผลิตที่ลดลง ก็จะทำให้ทุกคนยากจนกว่าเดิม โดยต่อให้แม้ในช่วงเวลาหนึ่ง ค่าแรงของแรงงานจะกลายเป็นสัดส่วนใหญ่ของรายได้ประชาชาติ แต่รายได้ประชาชาติก็จะหดตัวลงอย่างแน่นอน ดังนั้นผลกำไรในเชิงเปรียบเทียบที่แรงงานได้รับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนั้น ก็อาจเป็นชัยชนะอันสูญเปล่า ราวกับพ่ายแพ้ ซึ่งหมายความว่าแม้กระทั่งฝ่ายแรงงานเองก็อาจได้รับผลประโยชน์น้อยลง เมื่อคิดคำนวณเป็นกำลังซื้อที่แท้จริง หัวข้อที่สี่ครับ ทั้งหมดนี้นำเรามาสู่ข้อสรุปที่ว่าสหภาพแรงงานอาจจะทำให้ค่าแรงของสมาชิกเพิ่มขึ้นได้จริง โดยที่ส่วนหนึ่งเบียดบังมาจากนายจ้าง และส่วนที่เหลือเบียดบังมาจากแรงงานที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพ แต่ในระยะยาวแล้วสหภาพแรงงานไม่ได้ช่วยเพิ่มค่าแรงที่แท้จริงให้ใครเลยแม้แต่นิดเดียว ความเชื่อที่ว่าสหภาพแรงงานช่วยเพิ่มค่าแรงได้นั้นวางอยู่บนความหลงผิดหลายประการ หนึ่งในนั้นคือตรรกะวิบัติเกี่ยวกับความสับสนเรื่องความเป็นเหตุเป็นผล จากการที่เห็นค่าแรงถูกปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา แล้วก็ยกความดีความชอบให้กับสหภาพแรงงานเพียงเพราะความบังเอิญว่าสหภาพแรงงานเองก็เติบโตในช่วงเวลานี้เช่นกัน ทั้งที่จริงแล้วค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเป็นผลจากการเติบโตของเม็ดเงินลงทุนและจากพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะว่าข้อผิดพลาดที่มีบทบาทสำคัญที่สุดเบื้องหลังความหลงผิดนี้ก็คือ การใส่ใจเฉพาะค่าแรงที่เพิ่มขึ้นในระยะสั้น จากการเรียกร้องโดยสหภาพ ซึ่งให้ประโยชน์แค่กับคนงานบางส่วนที่ยังคงมีงานทำอยู่ แต่กลับไม่ใส่ใจที่จะติดตามผลกระทบของเรื่องนี้ที่เกิดกับการจ้างงาน การผลิต และค่าครองชีพของคนงานทุกคน ซึ่งรวมไปถึงพวกที่กดดันให้มีการเพิ่มค่าแรงนี้ด้วย เราอาจจะมองไปไกลกว่าข้อสรุปนี้และตั้งคำถามว่าอันที่จริงแล้วในระยะยาวนั้นสหภาพกลับเป็นตัวการขัดขวางการขึ้นค่าแรงที่แท้จริง ของคนงานทุกคนตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ ถ้าพวกเขาคือแรงกดดันที่ทำให้ผลิตภาพสุทธิของแรงงานลดลง พวกเขาก็ย่อมเป็นสาเหตุที่ชะลอการขึ้นค่าแรงหรือทำให้ค่าแรงลดลงเสียด้วยซ้ำใช่หรือไม่ สำหรับมุมมองเรื่องผลิตภาพก็พอมีแง่มุมดีๆบางอย่างเกี่ยวกับนโยบายของสหภาพให้เราพูดถึงอยู่ เพราะเป็นความจริงที่ว่าในบางอุตสาหกรรม พวกเขาผลักดันมาตรฐานการทำงานที่ช่วยยกระดับทักษะและความสามารถให้กับคนงาน และในประวัติศาสตร์ช่วงเริ่มแรกพวกเขาทำหลายอย่างเพื่อคุ้มครองสุขภาพให้กับสมาชิก ในยุคที่แรงงานมีจำนวนมหาศาล นายจ้างแต่ละรายมักจะได้ประโยชน์จากการกดดันให้คนงานทำงานเร็วขึ้นและยาวนานขึ้น แม้ว่าในท้ายสุดแล้วจะเกิดผลร้ายต่อสุขภาพของพวกเขาก็ตาม เพราะว่าเหล่าคนงานสามารถถูกไล่ออกและมีคนใหม่มาแทนที่ได้อย่างง่ายดาย และในบางครั้งนายจ้างที่โง่เง่าและขาดวิสัยทัศน์ก็ถึงขั้นลดทอนผลกำไรของตัวเองด้วยการใช้งานคนงานอย่างหักโหมมากเกินไป สำหรับกรณีทั้งหลายเหล่านี้ การที่สหภาพแรงงานช่วยเรียกร้องมาตรฐานการทำงานที่เหมาะสมก็มักเป็นการช่วยคุ้มครองสุขภาวะและเพิ่มพูนสวัสดิภาพของสมาชิกให้มากขึ้น และยังช่วยเพิ่มค่าแรงที่แท้จริงให้กับพวกเขาไปด้วยพร้อมๆกัน เพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอำนาจของสหภาพแรงงานที่เพิ่มพูนขึ้นและความเห็นอกเห็นใจอย่างผิดๆของทั้งสังคม ก็ได้นำไปสู่การต่อ การต้องกล้ำกลืนฝืนทน หรือกระทั่งการโอบรับแนวทางปฏิบัติที่ต่อต้านสังคมเช่นนี้ไปใช้ จนทำให้สหภาพแรงงานกระทำสิ่งที่เกินกว่าเป้าหมายอันชอบธรรมของตัวเองไปเสียแล้ว การลดเวลางานจาก เจ็ดสิบ ชั่วโมงหรือ หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั้นไม่เพียงแค่เป็นผลดีกับสุขภาวะและสวัสดิภาพ แต่ยังช่วยเพิ่มผลิตภาพอีกด้วย การลดเวลางานเหลือ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ยังคงให้ผลดีต่อสุขภาวะและเพิ่มเวลาพักผ่อน การลดงานเหลือ สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ยังคงเป็นผลดีในแง่การเพิ่มเวลาว่าง แต่ไม่ได้ส่งผลดีต่อผลิตภาพและรายได้อีกต่อไป ส่วนการลดเวลาทำงานเหลือแค่ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั้น ไม่ได้ส่งผลดีต่อสุขภาวะและเวลาพักผ่อนมากขนาดนั้น แต่กลับยิ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการลดผลผลิตและลดรายได้ลงด้วยซ้ำ เพราะว่าในตอนนี้สหภาพแรงงานทั้งหลายกลับกำลังพูดถึง และส่วนมากคือการบังคับให้ทำ การลดเวลางานเหลือ สามสิบห้า หรือ สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ว่าระเบียบนี้จะทำให้ผลผลิตหรือรายได้ลดลง แต่นโยบายของสหภาพที่บั่นทอนผลิตภาพนั้นไม่ได้มีแค่การลดชั่วโมงการทำงาน อันที่จริงแล้วนี่เป็นหนึ่งในแนวทางที่ส่งผลร้ายน้อยที่สุด เพราะอย่างน้อยผลผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็ยังชัดเจน แต่สหภาพแรงงานหลายแห่งยังผลักดันนโยบายการแบ่งงานกันทำในระดับยิบย่อยอย่างเข้มงวดอีกด้วย ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และนำไปสู่การกระทบกระทั่งกันเรื่องขอบเขตของเนื้องาน ที่สิ้นเปลืองและไร้สาระ พวกเขาต่อต้านการจ่ายเงินตามปริมาณผลผลิตหรือประสิทธิภาพการทำงาน และยืนกรานให้สมาชิกทุกคนได้รับค่าแรงรายชั่วโมงในอัตราเดียวกัน โดยไม่สนใจว่าผลิตภาพของแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างไร พวกเขายืนกรานให้มีการเลื่อนตำแหน่งตามความอาวุโสแทนการพิจารณาจากความสามารถ พวกเขาริเริ่มการจงใจถ่วงความเร็วของกระบวนการผลิต ในนามการต่อสู้กับการเร่งรัดงาน พวกเขาประณามหยามเหยียดคนที่ทำงานได้มากกว่าเพื่อน กดดันให้ถูกไล่ออก หรือถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างโหดร้าย พวกเขาต่อต้านการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้ หรือการพัฒนาปรับปรุงเครื่องที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้น พวกเขายืนกรานว่าหากการติดตั้งเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า หรือช่วยประหยัดแรงงานได้มากกว่านั้น ส่งผลให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งของพวกเขาถูกเลิกจ้าง คนงานที่ถูกเลิกจ้างไปจะต้องได้รับการประกันรายได้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขายืนกรานให้มีกฎระเบียบที่ทำให้ต้องใช้ทั้งจำนวนคนและเวลาทำงานมากขึ้น สำหรับเนื้องานแต่ละลูกทำในโลกนี้มีจำนวนตายตัวและกองงานที่มีจำนวนจำกัดนี้จะต้องถูกกระจายออกไปสู่ผู้คนจำนวนมากที่สุด และใช้เวลาทำงานให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้งานกองนี้ถูกทำจนหมดเร็วเกินไป ซึ่งสมมติฐานนี้ผิดโดยสิ้นเชิง แท้ที่จริงแล้วงานในโลกนี้ไม่ได้มีจำนวนจำกัด งานนั้นก่อให้เกิดงาน และสิ่งที่นาย เอ ผลิตก็ก่อให้เกิดอุปสงค์ต่อสิ่งที่นาย บี ผลิต แต่เพราะสมมติฐานที่ผิดนี้ยังคงอยู่ และนโยบายของสหภาพแรงงานก็ยังคงใช้มันเป็นฐานแนวคิด ผลลัพธ์สุทธิของการมีสหภาพแรงงานจึงเป็นการลดผลิตภาพให้ต่ำลงกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายของการดำเนินงานของสหภาพแรงงานที่เกิดขึ้น กับคนงานทุกกลุ่มในระยะยาวจึงเป็นการลดค่าแรงที่แท้จริง ให้ต่ำกว่าระดับที่ควรจะเป็น ซึ่งหมายถึงปริมาณสิ่งของที่พวกเขาสามารถจะซื้อได้ด้วยค่าแรงนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุแท้จริงที่ทำให้ค่าแรงที่แท้จริงปรับตัวขึ้นอย่างมหาศาล ตลอดช่วงศตวรรษที่ผ่านมาก็คือการสะสมทุน และพัฒนาการทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด ซึ่งเกิดจากทุนเหล่านั้น เพราะว่ากระบวนการดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ อันที่จริงแล้วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานโยบายแย่ๆ ของทั้งสหภาพแรงงานและรัฐบาล ส่งผลให้กระบวนการนี้ต้องหยุดชะงักลง หากเราพิจารณาเพียงค่าเฉลี่ยรายได้รวมต่อสัปดาห์ของแรงงานเอกชน นอกภาคการเกษตร ในหน่วยของเงินกระดาษ ก็อาจจริงอยู่ว่ารายได้นั้นเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เป็น หนึ่งพัน เอ่อ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสามหก ดอลลาร์ ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพราะว่าเมื่อสำนักงานสถิติแรงงานพิจารณาอัตราเงินเฟ้อร่วมด้วยแล้ว โดยการแปลงตัวเลขนี้กลับไปเป็นมูลค่าของดอลลาร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสะท้อนราคาผู้บริโภคที่สูงขึ้น ปรากฏว่ารายได้ต่อสัปดาห์แท้จริงกลับลดลงจาก หนึ่งร้อยสามจุดสามเก้า ดอลลาร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสามจุดสามหก ดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การหยุดชะงักการเติบโตของค่าแรงที่แท้จริงที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ไม่ได้เป็นผลสืบเนื่องโดยธรรมชาติของสหภาพแรงงาน แต่เป็นผลมาจากนโยบายที่ขาดการมองการไกลของทั้งสหภาพแรงงานเองและรัฐบาล แต่ยังพอมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายเหล่านั้นได้ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ค่าแรงที่เพียงพอที่จะซื้อสินค้าคืนมาได้ นักเขียนเชิงเศรษฐศาสตร์มือสมัครเล่นต่างก็เรียกร้องหาราคาที่เป็นธรรมและค่าแรงที่เป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา แนวคิดอันคลุมเครือเกี่ยวกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่ตกทอดมาตั้งแต่ยุคกลาง ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์คลาสสิกพัฒนาแนวคิดแตกต่างออกไป นั่นคือแนวคิดเรื่องราคาเชิงหน้าที่ หรือ functional price และค่าแรงเชิงหน้าที่หรือ functional wage ราคาเชิงหน้าที่คือระดับราคาที่เอื้อให้เกิดปริมาณการผลิตมากที่สุด และทำยอดขายได้มากที่สุด ส่วนค่าแรงเชิงหน้าที่ก็คือระดับค่าแรงที่มีแนวโน้มจะทำให้มีปริมาณการจ้างงานสูงสุด และเกิดการจ่ายค่าแรงที่แท้จริงมากที่สุด แนวคิดเรื่องค่าแรงเชิงหน้าที่ถูกยึดไปใช้ต่ออย่างวิปลาสโดยสาวกลัทธิมาร์กซิสต์และลูกศิษย์ที่ไร้สติของพวกเขาอย่างสำนักคิดกำลังซื้อ หรือเรียกว่า Purchasing Power School นะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้ครับชักนำให้คนที่ยังไม่ประสาเริ่มตั้งคำถามว่าค่าแรงอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้เป็นธรรมหรือไม่ พวกเขายืนกรานว่าคำถามที่แท้จริงก็คือค่าแรงตอนนี้นั้นจะใช้ได้ผลจริงหรือไม่ และพวกเขาบอกว่าระดับค่าแรงเดียวที่จะใช้ได้ผล ระดับค่าแรงเดียวที่จะช่วยปกป้องระบบเศรษฐกิจจากการล่มสลายที่กำลังคลืบคลานเข้ามา ก็คือระดับค่าแรงที่เอื้อให้แรงงานสามารถซื้อสินค้าที่พวกเขาผลิตเองคืนมาได้ลัทธิมาร์กซิสต์และสำนักคิดกำลังซื้อ เชื่อว่าทุกครั้งที่เกิดขึ้นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำล้วนมีสาเหตุมาจากความล้มเหลวที่จะจ่ายค่าแรงให้ได้ถึงระดับดังกล่าว และไม่ว่าจะพูดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใด พวกเขาก็มั่นใจเหลือเกินว่า ในขณะนั้นค่าแรงยังไม่สูงพอที่จะซื้อสินค้ากลับคืนมาอยู่ดี หลักการนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าทรงพลังเพียงใดเมื่ออยู่ในมือของเหล่าผู้นำสหภาพแรงงาน เมื่อพวกเขาสิ้นหวังจากความพยายามที่จะกระตุ้นความเห็นอกเห็นใจจากประชาชน หรือจากการพยายามโน้มน้าวนายจ้าง ผู้ซึ่งชั่วร้ายโดยนิยาม ไม่มีความเป็นธรรม พวกเขาก็จะฉวยเอาเหตุผลที่ถูกคำนวณมาอย่างดี ว่าจะตอบรับกับความเห็นแก่ตัวของผู้คนในสังคม และจะสร้างความหวาดกลัวได้จนนำไปสู่การบีบบังคับให้นายจ้างต้องยอมโอนอ่อนตามข้อเรียกร้องของพวกเขา แล้วเราจะรู้ให้แน่ชัดได้อย่างไรว่าตอนไหนแรงงานจึงจะได้ค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อสินค้าคืนมาได้ หรือตอนไหนที่ได้เกินกว่าระดับนั้นไปแล้ว เราจะพิจารณาได้อย่างไรว่าจำนวนเงินที่ถูกต้องคือเท่าไหร่ และเนื่องจากผู้สนับสนุนหลักการนี้เองก็ดูจะไม่ได้พยายามหาคำตอบให้กับคำถามเหล่านี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง เราจึงจำเป็นต้องหาคำตอบนั้นด้วยตัวของเราเอง ดูเหมือนว่าผู้สนับสนุนบางกลุ่มของทฤษฎีนี้ต้องการจะสื่อว่าคนงานของแต่ละอุตสาหกรรมควรจะได้รับค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อสินค้าที่พวกเขาผลิตเองกลับคืนมาได้ แต่แน่นอนว่าพวกเขาคงไม่ได้หมายความว่าช่างตัดชุดเดรสราคาถูกควรได้รับค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อชุดเดรสราคาถูก ในขณะที่ช่างตัดเสื้อโค้ทขนมิงควรได้รับค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อเสื้อโค้ทขนมิงหรือว่าคนงานในโรงงานรถยนต์ฟอร์ดควรได้รับค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อรถฟอร์ด และคนงานในโรงงานรถยนต์คาดิแลกควรได้รับค่าแรงเพียงพอที่จะซื้อรถยนต์คาดิแลก อย่างไรก็ตามครับ มีเรื่องที่น่าศึกษาในช่วงคริสตทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อสหภาพแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งในขณะนั้นส่วนใหญ่สมาชิกของสหภาพแรงงานนี้อยู่ในกลุ่ม หนึ่งในสาม ของแรงงานที่มีรายได้สูงที่สุดในประเทศ ค่าแรงรายสัปดาห์ของพวกเขาสูงกว่าค่าแรงโดยเฉลี่ยของคนงานในโรงงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมากเป็นเกือบ สอง เท่าเมื่อเทียบกับค่าแรงโดยเฉลี่ยในธุรกิจค้าปลีก โดยอ้างอิงจากตัวเลขที่รายงานโดยรัฐบาลนะครับ แต่พวกเขากลับเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเสริมสร้างระดับความสามารถในการซื้อสินค้าที่กำลังหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งพวกเราเองก็มีความสามารถในการผลิตสินค้านั้นด้วย <coughs> ตามเหตุผลที่โฆษกคนหนึ่งของสหภาพดังกล่าวยกขึ้นมาอ้าง แล้วค่าแรงของคนงานในอุตสาหกรรมยานยนต์กับคนงานในธุรกิจค้าปลีกล่ะ หากภายใต้สถานการณ์เช่นนั้น คนงานในอุตสาหกรรมยานยนต์ยังต้องการค่าแรงเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจพังพินาศ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพียงพอสำหรับคนอื่นด้วยหรือไม่ หรือว่าคนอื่นๆต้องการค่าแรงเพิ่ม ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีกำลังซื้อต่อหัวเทียบเท่ากับคนงานภาคยานยนต์ อย่าลืมว่าในยุคนั้นก็เหมือนกับในยุคนี้ที่ระดับค่าแรงเฉลี่ยของแต่ละอุตสาหกรรมมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนงานในอุตสาหกรรมค้าปลีกมีรายได้เฉลี่ยต่อสัปดาห์เพียง หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าหก ดอลลาร์ ในขณะที่รายได้ของแรงงานภาคการผลิตทั้งหมดเฉลี่ยอยู่ที่สัปดาห์ละ สองร้อยเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ และคนงานในภาคการก่อสร้างมีรายได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ สองร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าสาม ดอลลาร์ หากอิงจากประวัติศาสตร์ของการต่อรองค่าแรงแม้กระทั่งภายในสหภาพแรงงานเดียวกัน หากข้อเสนอสุดท้ายนี้เกิดขึ้นจริง เราก็มั่นใจได้เลยว่าคนงานในอุตสาหกรรมยานยนต์จะยืนกรานที่จะรักษาส่วนต่างของค่าแรงที่มีอยู่ของพวกเขา เอาไว้ เพราะความปรารถนา <coughs> ถึงความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจนั้น ไม่ว่าจะในกลุ่มสมาชิกสหภาพแรงงาน หรือในกลุ่มพวกเราทั้งหมดที่เหลือ ยกเว้นพวกพ่อพระหรือว่านักบุญซึ่งหาได้ยากยิ่งในสังคม ย่อมหมายถึงความปรารถนาที่จะได้ให้มากเท่ากับคนที่มีระดับทางเศรษฐกิจสูงกว่าเรา มากกว่าจะหมายถึงความปรารถนาที่จะแบ่งปันสิ่งที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ให้กับคนที่มีระดับทางเศรษฐกิจต่ำกว่า แต่ประเด็นที่เรากำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้คือตรรกะและความสมเหตุสมผลของทฤษฎีของทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง ไม่ใช่จุดอ่อนอันน่าเศร้าเหล่านี้ของธรรมชาติของมนุษย์ หัวข้อที่สองครับ การโต้แย้งว่าแรงงานคนมีรายได้เพียงพอที่จะซื้อสินค้าคืนได้นั้นเป็นเพียงรูปแบบพิเศษอย่างหนึ่งของการอ้างเหตุผลทั่วๆไปเกี่ยวกับกำลังซื้อ และกล่าวว่าค่าแรงของคนงานที่คือ เอ่อ กำลังซื้อของคนงานนั้นก็นับว่าจริงอยู่ แต่ก็เป็นความจริงด้วยเช่นกันที่รายได้ของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านชำ เจ้าของที่ดินหรือนายจ้างต่างๆ ก็คือกำลังซื้อของพวกเขา ซึ่งมีไว้สำหรับการซื้อสิ่งที่คนอื่นมีขาย และหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนอื่นๆ เหล่านี้มีและก็จำเป็นต้องหาผู้ซื้อ ก็คือบริการของแรงงานของพวกเขาเอง ยิ่งไปกว่านั้นทั้งหมดที่กล่าวมาก็มีด้านที่ตรงกันข้าม ในเศรษฐกิจที่มีการแลกเปลี่ยน รายได้ของทุกคนก็คือต้นทุนของใครบางคน การปรับขึ้นค่าแรงรายชั่วโมงในแต่ละครั้ง ก็คือการเพิ่มขึ้นของต้นทุนการผลิต เว้นเสียแต่ผลิตภาพแรงงานรายชั่วโมงจะเพิ่มขึ้นให้สอดคล้องกัน หากว่ารัฐบาลควบคุมราคาสินค้าและห้ามไม่ให้ราคาสินค้าปรับตัวขึ้น กำไรของผู้ผลิตรายที่แทบจะไม่มีกำไรอยู่แล้ว ก็จะหายไป แล้วก็บีบให้พวกเขาต้องเลิกกิจการ ซึ่งหมายถึงการหดตัวของภาคการผลิตและการว่างงานที่เพิ่มขึ้น และถึงแม้ว่าราคาจะปรับขึ้นตามได้ แต่ราคาที่สูงขึ้นก็จะลดความสนใจของผู้ซื้อ ทำให้ตลาดหดตัวลง ซึ่งก็จะนำไปสู่การว่างงานเช่นเดียวกัน หากการที่ค่าแรงรายชั่วโมงปรับขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วทั้งระบบ แล้วบังคับให้ราคาสินค้าทั้งหมดปรับตัวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงงานก็ไม่สามารถซื้อสินค้าได้มากกว่าตอนแรกอยู่ดี และวงจรงูกินหางนี้ก็ต้องเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่อ่านมานะฮะ วรรคเนี้ยเข้าใจง่ายสุดละ แน่นอนว่าหลายคนอาจแย้งว่าการขึ้นค่าแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ส่งผลให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่มากพอๆกัน ซึ่งก็เป็นความจริงที่ผลลัพธ์ดังกล่าว จะเกิดขึ้นได้เฉพาะในระยะยาว และได้เฉพาะเมื่อนโยบายการเงินและสินเชื่อเอื้อให้เป็นเช่นนั้น หากอุปทานเงินและสินเชื่อไม่มีความยืดหยุ่นพอที่จะเพิ่มปริมาณตามค่าแรงที่ถูกบังคับให้ปรับตัวสูงขึ้น และหากเราใช้สมมติฐานว่าค่าแรงที่สูงขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากผลิตภาพของแรงงานในมูลค่าของเงินดอลลาร์ เมื่อเป็นเช่นนั้นผลกระทบหลักของการบังคับให้ขึ้นอัตราค่าแรงก็คือการบังคับให้เกิดการว่างงาน ซึ่งในกรณีนั้นปริมาณค่าแรงโดยรวมจะลดลงกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าจะคิดเป็นหน่วยดอลลาร์หรือเป็นกำลังซื้อที่แท้จริง เพราะการจ้างงานที่ลดลงนั้น ซึ่งเกิดจากนโยบายของสหภาพแรงงาน ไม่ใช่ผลลัพธ์ชั่วคราวจากการ เอ่อ จากพัฒนาการทางเทคโนโลยี ย่อมหมายความว่ามีสินค้าถูกผลิตน้อยลงสำหรับเราทุกคน และไม่น่าเป็นไปได้ที่แรงงานจะชดเชยการหดตัวอย่างสิ้นเชิงของการผลิตด้วยการแบกรับส่วนแบ่งมากขึ้นจากปริมาณการผลิตที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยมีอยู่สองบุคคลที่ทำงานอย่างเป็นอิสระต่อกัน นั่นคือ พอล เอช ดักลาส ในอเมริกาที่ใช้วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติจำนวนมหาศาล และ เอ ซี ปิกู ในอังกฤษ ที่ใช้วิธีการนิรนัยเกือบจะทั้งกระบวนการการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งทั้งคู่กลับบรรลุข้อสรุปเดียวกันว่า ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อแรงงานมีค่าอยู่ระหว่าง สาม และ สี่ ซึ่งหากอธิบายเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ก็จะมีความหมายว่า การลดอัตราค่าแรงที่แท้จริงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีแนวโน้มที่ทำให้อุปสงค์ต่อแรงงานโดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ หรือกล่าวในทางตรงกันข้ามก็คือ ถ้าค่าแรงถูกปรับเพิ่มให้สูงกว่าจุดผลิต จุดผลิตภาพส่วนเพิ่ม โดยปกติแล้วการจ้างงานจะลดลงประมาณ สามถึงสี่ เท่าของอัตราค่าแรงรายชั่วโมงที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้รายได้รวมของคนงานลดลงไปด้วยในสัดส่วนที่สอดคล้องกัน ถึงแม้ว่าตัวเลขเหล่านี้ถูกใช้เพียงเพื่อแสดงถึงความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อแรงงาน ที่ปรากฏในช่วงเวลาหนึ่งในอดีต และไม่จำเป็นที่จะใช้คาดการณ์อนาคตได้ แต่ตัวเลขเหล่านี้ก็ยังควรค่าแก่การพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง โอเค วันนี้จบไปที่หัวข้อที่สองนะฮะ พรุ่งนี้อ่านต่อหัวข้อที่สามครับ หน้า สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ บางทีนะ ความหมายมันเข้าใจง่ายๆแหละ แต่เขียนให้มันดูยากไปงั้นนะ เอาเป็นว่าใครฟังแล้วงงก็ฟังหลายรอบนะครับ โอเค วันนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม